น
ได้ปึบก็ขายปึบเนาะ
เออ
เออ
สำบาย
ได้เท่าไดหามื้อน่ะ
ไม่ได้บ่ได้สี่แสนนั่น
โอ้ หลายเติบแล้วเนาะ
เข้าลาวนะเฮา
แปลงรถอะไร
เอ้า
รถล้ม
<laughs> เป็นรถ
รถเป็นหยังน่ะ
ไฟพาลม
ล้มเฮาได้ค่ะล้ม
โอ้
อ๋อ
สิ่งหลาย
พารถล้ม
บ่ได้สิ่งแหละ
บ่ได้สิ่ง
ว่าได้
ลูก
<laughs>
<laughs> ใครก็เสียงหัวแล้วค่อย
ค่าลูก
เออ
<laughs> ข้าลูกข้าผัว
เลย
แต่เขามีลูกมีผัว
สบายแต่เจ้าเนาะมีลูกมีผัวเนาะ
แม่น
เออเดี๋ยวมันสบายเนาะ
เลย
เออมีไปโสหัวใจ
แม่น
เออมีลูกมีผัวได้เอามาเสาะหัวใจได้
ดีแล้ว
แม่น
ถือผัวดีก็ดีไปถือผัวบ่ดีก็เจ้าเอ้ย
ไหวมากระเตะลง <laughs> นี่แต่ได้
เตะลงเฮือน
ไป
เออ
นะ
<laughs> นี่แหละแต่กี้เขาเนาะเขายังบ่มาเฮ็ดบาทเขาพี่
อืม
เจ้าบ่
ลงพี่บอกเขาอะไร
อืม
บาทลงมาพี่เขาไปยิบสาวเข็มสาวสองเข็ม
อ๋อ
ต่อเอ็นเขาอะ น้องเขาไปเยี่ยมเขาแหละเขาว่าต่อเอ็นเขา
อ
เป็นืยาก
ม
ต่อเอ็นเนี่ยชั้นหนึ่ง
อืม
เด็กชั้นที่สองมันนี่โว้ย
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ปาดุงเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาเมื่อนี้เนาะทางเฮาก็เดินทางมาหาทางน้องลำคือเก้าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าสองมื้อสามมื้อมาเทื่อนึงทางเฮาก็ได้เนาะ จังไดก็ฝากพ่อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ปาดุงเบิดสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพื่อมา หาน้องเพิ่นก็สิได้อ่าบ่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆเนาะหรือว่าเรื่องราวใหม่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าวันนี้ก็มาอมมาลมมาดินำน้องเพิ่นคือเก่าเป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนเข้ามาหาเพิ่น มีข่าวดีเข้ามาได้บ่หรือว่าแนวใดเนาะ อ่าจังไดก็พุ่นละเข้าไปอบรมไปดินำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดย เอ้ยเนาะมาก็นั่งขมอกอยู่ผู้ฟ้ามุมเจห่มเงา
สบายดี
สบายดี เป็นยังไงมื้อนี้คือนางคงมอกบ่นี่ ฮะ บ่มีแนวเฮ็ดบ่โอ้ย
แม่น
สบายเนาะ ป้ามามานี่ใส่เสื้อใหม่
แม่น
เสื้อใหม่เพดีได้มื้อนี้พักผ่อนหย่อนคลายบ่มื้อนี้
เลย
อืมเป็นได้ทานบ่ได้เฮ็ด
บ่
อืม
สมัยก่อน
มื้อใหม่ก่อน
อืม
วันนี้พักผ่อนก่อน
อืม
อืมไผอันผูกแขนให้อะ
จักเลยนะ
ผูกแขนปีใหม่บ่
เออ
ไผผูกให้
เมื่อวานนี่
ไผผูก
พอตา
ฮะ บ่ต้า
บ่บ่ต้าให้เมียว่าเวียดถูกให้
โอ้ผู้ปีใหม่เนาะ
เลย
อืมคิดว่าไปทางใดขี่ขี่มาคือบ่เห็นว่าน้องดำเห็นแต่อันพื้นเรียนใหม่ๆว่ะเจ้าบ่เรียนน่ะ
บ่ของเราสร้าง
โอ้ของละซาว
อืม
มันก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะมื้ออื่นเริ่มเฮ็ดเวียกเจ้าก็
บ่แล้วยังบ่มีไม้
มื้ออื่นก็บ่เริ่มอีก
เลย
โอ้ยังบ่มีไม้
เลย
อืมไปดินนั่นเข้าลาวเซปีใหม่กินนี่
นอนอยู่
นอนอยู่
เลย
เข้าลาวผ้าห่มเนาะ
สบายดีเด้อ
อืม
สบายดีเป็นหยังคือมานั่งโคกมกอยู่นี่บัดนี้ฮะ
คงหมกคักมักได้บัดนี้
ขึ้นไปนั่งอยู่เทิงพุ่นไปหยัง
นั่งนี่แหละ
นั่งนี่
เออ
เออคือสะท้อนแสงแท้นะตะเวนแน่แล้วค่ะ
นั่งอยู่พุ่นเนาะ ไปไปนั่งเทิงซะปะ
พาไปนั่งเทิงพุ่นแม่บ่
อืม
มีหยังเอารถลงมาเดี๋ยวสิไปไสนี่ฮะ
มาแล้ว
ยังอันนี้เอาเสื้อสิมาซักบ่นี่
มาแล้ว
อุ้ย
ป๊า
อื
มาถึงเพื่อนเอ้ยนะ
มอันนี้บ่รถใหม่นะ
นี่
โอ้สีฟ้า
มาแต่ไสนี่ฮะแต่เช้าแท้
มาถึงเพื่อนเอ้ย
โอ้ไปเฮือนเอื้อย
แม่ข่าวนอนเลย
เขานอนโอ้สบายแท้
บริสบายเลย
สบายแล้วเขานอน
มาก็เชียร์มาเอ้ยเชียร์
ฮะ
มาเอ้ยเชียร์
อันนี้อันเจ้าไปรู้กระกระโดเฮ้ย
บ่ได้
ฮะ
เพิ่นไปชื่อนั่นบ่เซนเนี่ย
อืมมันตามก้น
ทาง ตามก้นไป
โอ้
อืมเสียดายเลยเนาะหมาแล้วนะหมาแล้วนะ
ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่บ่เฮียน่ะ
อืม
อืม
จับใกล้กับปากกันแหละมา
อืม
อืมอันนั้นหันแล้วเออ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เติบ
อ่ะนี่มาให้เอ่ยเนี่ย
โอ้
ตัวใหญ่เติบ
อืม
มันเลยสิขึ้นเทิงซะ
เนี่ยหนักกัน
ว้ายสินั่งเก้าอี้นี่แหละ
มันก็เชียร์เลยบะเนี่ย
อืม
หนักลิ้นไก่
อืม
โอ้ย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
กินแล้ว
ได้ยังกินมื้อนี่
กว่าไข่
ขัวไข่โอ้ขัวไข่
เลย
ขึงแท้
<laughs>
<laughs> นั่งตะหมอบมึงดูฮะ
บ่
นั่งตะหมอบเป็นอยู่บ่โอ้เออเด้อจังได๋เรียบร้อยงามหลาย
เออ แนมหาผู้ว่าบ่ก็บอกผู้แรกอยู่
เออแนมครับบ่
โอ้โถ
หืม <laughs> ผู้ว่ามาหาอยู่บ่จ้ะ
บ่
เอ้าคือว่าแนมหาซะ
โอ้ย
คือว่าเบิ่งในคลิปผู้ว่าหลายคนแท้มักหลายคนแท้หลายใจแท้น้องดำนี่ฮะ
บ่หยอกกันซื่อ
เออจักโยกอยู่ซะ
เออ
อืม
<laughs> โยกกันได้ซื่อ
จะมาอีดีเนาะ
กินข้าวกับหยังน้องดำ
ผัวไข่ลอย
ขัวไข่เออหมอนี่บ่ขัวไข่นะ
แม่น
โอ้ยน้ำมันยังค้างอยู่เนาะ
อืม บ่เห็นแต่กระโปรงเจ้ามีแต่ซ้ำนี่บ่ล่ะ
บ่ได้ออกมาเบิด
โอ้
เออใครอยู่ซะ
บ่ออกมาเบิด
อืม
อืม
ใส่ซ้ำใส่เนาะ
แม่น
อ่า
อืม
มันเบิดค่อยเอาออกมา
อืม
มันเบิด
อ
มันมันเพืมันพังไปเลยเนาะ
ม
อืม
อืม มื้อนี้แสดงว่าไปหาเอื้อยแต่เช้าอีหลีซั้น
แม่น
ไปจักโมงอะน่ะ
มา
หากลับบ้านฮักมานอนนี่
อืมห่างกลับมา
อืมมันคือมาไวแท้ซั้นน่ะ
<laughs>
ฮะ
มันหมู่ม่วนบ่
เหมือนอยู่
ม่วนอยู่
มันมาเคลียร์เลย
อืม
มาเสียก็เลยมา
เออ
โอ้ไก่ไผอะน่ะ
อืม
ไก่น้องดำบ่น่ะ
บ่ไก่เขาแหละ
ตายไก่บ่มีบ่มีขนน่ะ
อืม เจ้าก็มีเป็ดมีไก่อยู่บ่เจ้า
<laughs> บ่
อืม
มีแต่เอื้อยมี
อืมก็บ่ได้เลี้ยงไว้เนาะ
อืมอยู่ไสซะเป็ดไก่เรา
บ่เราเมื่อเบิดเลย
โอ้เอาเมื่อแล้ว
อืม
เออ
ตะกี้อยู่นี่บ่
แม่น
อืมตะกี้เราก็อยู่นำกันอยู่นี้แม่นบ่ตะกี้อะ
อืม
เลย
เออ
มากับเชียร์พอมา
เออ
มาก็เสียพ่อมาแล้วว่ะ
อืม
ข้อยก็เสียเนาะเพื่อนน้องๆพี่น้อง
มาบ่อยู่เรียกมาใหญ่บัดนี้ไปอยู่นำเอื้อยเลย
อืม
มื้อนี้มีคนเข้ามาหาแล้วบ่มื้อนี้
ยัง
ยังเนาะเมื่อวานนี้ได้ถามมีอยู่บ่วาน
ก็มีอยู่
เออผู้บ่าวผู้แพ้วนั่นเนาะ
อืม
อืมพอได้หยอกเนาะ
ผัวเมียปล่อย
ผู้บ่าวเมียปล่อยเอ
โดย
<laughs>
อ
น้องดำนอนหลับฝันดีคืนนี้
อืม
บ่ได้เฮ็ดทานแล้วบ่
เช้าใหม่ก่อน
ซะเมื่อยก่อน
สำเมื่อย <laughs> เมื่อยก็เป็นเนาะ
เออ แม่น
โอ
เออ้
เมื่อยก็เป็นแหล้วแล้วก็
เมื่อยอยู่บ่เจ้ากับน้องดำ
ก็เหนื่อยอยู่
เบิ่งคือหาวคือสิตึกตักตึกตักเนาะ
เนาะเราหาวเนาะ
มันบ่มีไม้เลย
มันบ่มีไม้
เออ
ถ้าบ่มีไม้เว้นเราเมื่อย
เออคันมีไม้ก็คือเฮ็ดคือเก่าแม่นบ่
โดย
อืมอันขอตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นบ่มื้อเขาดาวพุ่นบ่
แม่น
ได้ปึบก็ขายปึบเนาะ
เออ
เออ
สำบาย
ได้เท่าใดหามื้อน่ะ
บ่ได้บ่หลายสี่แสนนั่น
โอ้หลายเติบแล้วเนาะ
ข้าวลาวนะเฮา
แปลงรถนั่นแหละ
เอ้า
รถล้ม
<laughs> เป็นรถ
รถเป็นหยังอะ
ไฟพาลม
ล้มเฮาได้พาล้ม
โอ้สิ่งหลาย
อ๋อโธ่ พารถล้ม
บ่ได้ซิ่งแหละ
บ่ได้สิ่ง
เมื่อวานนี้เขาก็ขี่ขาข้ามมันแต่ไกลๆมันแน่น
ทางมันบ่ดีเนาะ
แม่น
เออทางมันบ่ดีมันเป็นดินทรายบ่จึงพาลม
อืม
อืม
โอ
ลม้เหือดได้
บ่ได้เจ็บปานใดติ
บ่
เออใคร
ลมสิลมชินใจ
ใครอยู่ซั้นเนาะ
อืม
อึโลดแหล้วเนาะ
อืม
คันล้มเบิ่งไหนขับรถขับลางเนาะ
อืม
ไปทาง
โอ้แม่ผู้นั้นเราก็ขวัดแตะน่ะเนาะ
แม่น
ของมันใหญ่นึงอะนะอ้
อืม
เมื่อยเนาะเพิ่น
บ่หนาได้ทานแล้วก็
า
แม่น
โพดโพหลายดีรอเก่งอะดิเฮ็ดอันเตาถ่านนี่ก็ได้
อืมทางนอนแหละหนักอะไร
อือ
บ่ได้นอนบ่
มันบ่
บ่
เป็นจั่งใด
ฮะ
เป็นจั่งใดก็บ่ได้นอน
ค่าลูก
<laughs>
ใครก็เสียงหัวแล้วค่อย
ค่าลูก
เออ
<laughs> ค่าลูกค่าผัว
โดย
อืมให้เขามีลูกมีผัว
สบายแต่เจ้าเนาะมีลูกมีผัวเนาะ
อืม แม่น
เออ
บ่อยากได้ผัวบ่น้องดำ
อืม
เป็นหยัง
บ่อยากได้ใจบ่ได้นอนอีก
เอ้า
ไล่แล้วบ่ได้นอน
เป็น เป็นได้คือเจ้าบ่ได้นอนมีผัวเห็นนอนรับนอนเจ็บแล้ว
บ่บ่บ่
บ่บ่บ่
<laughs> มันอุ่นไหน
อืม
บ่อุ่นก็อย่า
บ่อุ่นก็อย่า
อืม
เป็นได้คือปฏิเสธบ่พุดแท้นี่ฮะ
ตุ้มโฮมเช้าคืนก็แล้ว
เออเป็นความเราหั่นแหละเนาะเอา
โอ้
เออ
อือ
เขาเอาให้ไปสั่งเนาะ
โดย
น้องดำเออตั้งตัวยังบ่ได้แม่นบ่
โดย
อืม
เป็นเป็นได้คือบ่อยากเอาผัวน้องดำ
อืม
อืม
บ่อยากได้
อยู่
บ่อยากได้
อยู่คนเดียวมันสบายเนาะ
โดย
เออมีไปโสหัวใจ
อืม
อืม
เออมีลูกมีผัวแล้วเอามาเสาะหัวใจเด้
ดีแล้ว
แม่น
ถือผัวดีก็ดีไปถือผัวบ่ดีก็เจ้าเอ้ย
ไหวมันก็เตะลงเลยแต่ได้
ไปโรงเรียน
ไป <laughs>
เออ
<laughs> ย่านอยู่ว่าเจ้าไปนั่นกะ
ว่าดอกเอ้ย
มาก็ย้านแหล้ว
เนาะ
ว่าเจ้าว่ามันสิเตะก็เตะคืนนั่นแล้ว
โอ้ยอย่าได้
ไปได้
มันเตะคือ
<laughs>
แถมไหลนี้อีก
อ่ะได้นี่ยังมาอยู่นำเฮาเฮาก็ได้หัวได้นี่
เคยเห็นบ่
บ่เคยแล้ว
เอออย่าว่าเจ้าเคยเห็นแบบชาวบ้านชาวช่องเขาเพิ่นเคยเฮ็ด
อืม <laughs>
อย่าย้านบัดนี้
เอ้ยเนาะสร้างเว้าได้น้องดำก็ได้
ไปโรงเรียนแล้วล่ะวะ
อืม
ย้านได้บ่เนาะมีหญิงเฮาบ่แพ้เด้อเนาะน้องลำ
<laughs>
แม่น
อืม
หาบ่มันแพ้ได้เนาะ <laughs> อืม หาบ่มีน่ะดีแล้วเนาะอยู่ผู้เดียว สบายอยากนอนก็นอนอยากกินก็กินอยากไปก็ไป
แม่น
อยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดแล้วก็อย่า
อืม
เออ
ถ้ามีลูกมีผัวนี่บ่ได้แหล้
มันบ่ได้แล้ว
เออเจ้าบ่อยากก็ผัวอยาก
แม่นความ
พาเรียมพาง่ายเนาะ
อืม
มันลูกยากแล้วเด้
อืมแม่นความเนาะ
เออบัดเจ้ามีลูกบัดแฮ่งคักเขาอีกอะนะ
โอ้ยน้องชอครับ
บิดบิดกับข้าวพ่อแม่ยังกับข้าวลูกอันดับแรกนี่ต้องลูกแล้วมาก่อน
อืม หนึ่ง
ลูกกินได้กินอิ่มท้องก่อนพ่อแม่จั่งค่อยกินเพิ่นน่ะ
อืม
เอ้ย
ที่อยู่นำเอื้อยเนาะเขาบ่เหงาบัดเอื้อยหนีแล้วก็อยู่ผู้เดียวเราก็ได้
เหงาแล้วเนาะ
แม่นยาว
อืม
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 อยู่กับลูกกับหลานได้แต่กี้บ่
มื้อนี้คือแต่งตัวงามแต่มื้อนี้ฮะคือใส่เสื้องามแท้
อันนั้นแนวข่อยเว้าอีเสืองามมันเสือใหม่เพใหม่มื้อนี้
โอ
เสือใหม่เพดีได้มื้อนี้
้ ซื้อใหม่บ่ได้เงินได้ซื้อใหม่บ่
บ่เขาเจ้าชื่อให้
ไผซื้อให้
หมอกครับเออมันเขาเลย
ไผ
บ่ลี
บ่ดีอื
เออบ่าวดีโอ้
ม
เสื้อก็งามคือคนเนาะคือคนเนาะ
ที่ขี้ฝุ่น
ใช่ก็คือแล้วเนาะ
เข้ากับคนบ่น่ะ
เออแต่ว่าเออมันมีแต่ขี้ฝุ่น
อืม
กินทราย
อืม <chuckles>
อยากกินทรายกัน
ลมพุบลมภาพบ่
นี่
อืม
อื
เอ้อน้องดำ
ม
เสียงแอแออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะใกล้
อันนี้ค่ะคือล้อไม้เฮ็ดทานบ่น้อง
อืม
อืม
เว้าง่ายๆคือเพิ่นตัดเป็นคิวบ่ของไผของมันบ่
บ่แล้วมันบ่มีไว้
อ้าว มันเป็นแบบไรเด้อว่าลัดคิวแบบว่าคิวไผคิวมัน
บ่ได้ลัดแล้วลูกน้องก็บ่มาหลาย
ถ้าเอาไม้เศษบ่
แบบคันสิว่าแล้วก็แบบเตาไผว่างก็แม่นผู้นั้นได้สินะแม่นบ่
เออ แม่น
เออ
อืม
มันนั่นน่ะ ไม่มันก็เอาอยู่ไกล
อืม
ไม่หลายเนาะไม่เนาะ
อืม
อืมอันนี้เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งบ่น้อง
ไม่หลายอย่าง
แม่น
โอ้
หน่วยเท่าไรน้องดำฮู้บ่
มันก็พูดนำเพิ่นน่ะ
อยู่ไสบ่อนขายเพิ่นน่ะหรือว่าเฮ็ดมีบ่อนสั่งบ่หรือ
บ่ เหมือนตัวหน้านี่บ่ขาย
เออตัวหน้า
ตลาดปากทาง
บ่ บ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
มันขายบ่ได้แพงเด้อเนาะน้องดำ
เออ
แพงอยู่หั้นแหละเนาะ
ก็บ่ได้แพง
อ๋อ
มาบักตู้บักตัวก็มี
มันตกแต่งเลยหั้นน่ะ
บานประตอประตูก็มี
เลย
อืมอยู่ไสร้านเพิ่นน่ะ
อืม
นั่นเด้ตัวหน้านี่
ทางหน้าติ
แต่อยู่ใกล้โรงเลื่อยบ่เนาะที่ว่าชุดหนึ่งสองล้านสามล้านก็โอเคอยู่ได้
อืม อืม บ่มันก็จักว่าสิถูกกว่าอันแบบว่าบ่อนเขาซื้อไปอยู่พี่
อืม
อ่าขายต่อเนาะ
จักเนาะ เออ
อืม
กระโถมันก็แพง
อืม
อืม
ไม่ก็มีผู้เลื่อยยังวะ
อืม
มีคนเด้
บ่ชวนน้องดำเข้าไปเบิ่งเนาะ
โอ้ย
ฮะเอาเข้าไปเบิ่งตั้งโต๊ะตั้งอะไร
บ่เพิ่นไว้ถ่ายเด้
ฮะ
เพิ่นไว้ถ่าย
เอาไปยังคือบ่ให้ถ่ายเออเอาเข้าไปเบิ่งซื่อก็ได้อยู่แล้วว่าบ่ถ่ายคลิปอะ
อืม
ไปเบิ่งได้อยู่ติ
เออ
บ่แม่นเข้าไปนี่ได้พูนเข้าไปบ่อนร้านเพิ่นขายพู้น
เนาะ
อืม
เออเพิ่นให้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 รีวิวแล้วเนาะเพิ่นอยากขายสินค้าเพิ่นเด้
เออ จะเข้าไปว่ามันบางทีแบบมีโต๊ะตั้งแบบถูกใจแบบอยากได้เอามื้อนั่งกินซุมแซวหั้นนะไว้นั่งกินกับข้าวกับน้ำมีบ่
เออมีอยู่ เลย
เพิ่นทาทาสีเรียบร้อยบ่
งาม
ชุดละล้านสองล้าน
ทาที่เรียบร้อยเลย
อาจสิมีเนาะ
สุดเท่าใดรู้อยู่บ่
จักน้องก็พูดลืม
อืม
ทาที่เรียบร้อย
อืมคือสิงามเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม งามเลย
ทาสีเรียบร้อย
แต่ว่าใครกว่าอยู่บ้านเราจังเนาะ
เป็นได
อืม
ฮะ
เป็นได
อยู่พุ่นมันแพงอยู่ค่ะ
เนาะ
แล้วสุดเจ็ด
หน่วยตั้งอะหน่วยละสองแสน
อาโก
หมื่นพุ่นเลย
บ่ฮอด
บางเทื่อก็เป็นหมื่นพุ่นเลยแบบนี้นะแบบ
เลย
อืม
ราคาเป็นหมื่นหรือว่าเจ็ดแปดพัน
ตั้งนี่ที่เขาแพง
เท่าไหร่
สองแสนสามแสนบ่นี่
อันหนึ่งบ่
อืม
อ้าวหักเดี๋ยวพอแห้งเด้อหั่นน่ะ
หักเลยมาเช็คเขานี่
โอ้ บ่ได้บ่ได้แบบนี้
อืมบอกเขาเฮ็ดดีดอก
ว่าแล้วแล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วแต่แบบมันนะแบบมันยาก
เงินยี่ห้อมัน
อืม
ก็คือสิ
ตังวีก็มีเกิดเอิ้นตังวีตังดิ้ว
อืม
พระเอกงาม
ตังหวีตังริ้ว
เลย
เป็นแนวใดตังหวีตังริ้วเป็นลูกติ่งบ่
บ่เออแม่น
เอ้า
ตังดิ้วตังดิ้วแบบมันมีมันมีอะไรนะไม่ดิ้วนะ
ไม่นิ้วตีกัดๆไปนะ
อ
เลยื
ม
ตังดิ้วเขาเอิ้นตังดิ้วแล้วเรามันมีตัวตัวใหญ่อันนี้เนาะ
เออๆๆไม้นิ้ว อืม
อืม
ตัวน้อยก็สอง
อืม
ถ้าขามันก็สองเท่านั้น
อืม
งามเติบเลยตังนะ
เอองามเติบเนาะ
มักชง
อืมตั้งน้ำเพื่อนเจ้าไผสาเหตุให้ซะน้องล่ะ
มาชง พี่อ้าย
โอ้ผัวเอื้อยให้แม่นบ่
แม่น
อืมนักมาเฮ็ดเวียกอยู่ในนี่บ่เรากะ
โต๊ะ แม่นโต๊ะเลยเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่ดอกโต๊ะแบบว่าเฮานั่งกินข้าวนี่
อ
อืมื
ม
โต๊ะแบบว่าประสงค์กับเจ้าเพิ่นก็เฮ็ดเป็นอยู่
แบบ
อืม
ได้เพิ่นได้ไหว้บ่แสนเพิ่น
เว้าง่าย
หน่วยเท่าไหร่อะ
จักนะเพิ่น
เว้าง่ายๆแบบไม้ไม้แบบเพิ่นหัวหน้าเพิ่นถิ้มแหละแล้วเก็บมาเฮ็ดเอาหั้นนะ
ทิ่มแล้ว เลย เขาเก็บเฮ็ดเอา
อืม
ประมาณนี้
งามได้
อืม
เนาะบ่ได้สั่งแล้วติ
อืม
เราก็บ่ได้สั่งเราเนาะเฮ้ยเนาะ
โตหนึ่งเท่าใดหน่วยละแสนบ่
อืม จักนะเพิ่น
ไม้เศษมันก็บ่ปานใดเดะถ้าว่ามอดแมดกินก็นั่นแหละไม้อ่อนแบบนี้
อืม
อืม
เด้บทเราเอาไว้ในอ่าทางงามงาม
ถ้าว่าแดง
ของไผนั่นน่ะ
ของว่าแสน
เออหน่วยเท่าไหร่อะน่ะ
ๆถ้าแกน
จักนะเพิ่นเฮาบ่ฮู้เพิ่น
ถ้าแกนแกนมันน่ะโอเคอยู่แกนมันเนาะ
อืม อืม
เลย
พุ่นน่ะไปเอาบอลเพิ่นโชว์ไว้โลด
อืม
โตละสโตหน่วยละสองแสน
อืม
อ่าหน่วยก็ล้านหนึ่ง
อืม
เฉพาะโต๊ะนั่ง
อืมขายไปสุดแล้วได้แต่ชุดได้แหละเดิมเลย
อืม
ขายเป็นชุดโลดเนาะขายยกโลดเนาะ
แม่น
อืม สบาย
เลย
ได้เงินเป็นหัวอ๋อเข้ามาพี่เนาะน้องดำ
โอ้โห
ขี้ฝุ่นในเนาะ
แม่น
คอนได้เนาะ
อืมใกล้ดิเจ้ากับปูเฮือนใกล้โพดผู้ถอยไปทางนั้นเนาะตะกี้พู้
กี่คน
อันนี้เกิดจักปีแล้วนี่
จักน้องลืม
บ่
ตั้งแต่น้องดำยังบ่ทันเกิดเพิ่นจักว่ะ
เออ
โฮงเดือย
เกิดมาเจ้าก็เห็นแล้วบ่
เออ
มีบ่อนเดียวนี่นะว่าโฮงเดือยในบ้าน
อืม
มีบนเรียนแหละ
อ
อืมื
ม
แบบเพิ่นเพิ่นไปซื้อไม้มาแล้วก็แบบมาเฮ็ดแบบโต๊ะตั้งขายนะเนาะแม่นบ่
แม่น
บ่เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั้งขาย
โอ้
เออ คักเลยเนาะเฮ้ย
อืมสลงคืน
ฮะ
นั่นสลง
สลง
เออสลงเขาตานั่งกันนั่นแหละ
เออ
สลงแบบเขานั่งหันชุดใหญ่
โอ้ตั้งนั่ง
โอ้บ่ใหญ่ๆเด้ไอ้
ๆอืม
อืมอืม
น่ะ
อืม
สิเอาบ่เอาใหญ่แบบนั้นเนาะมันบ่อันนั้น
อืม
โอเค
บ่เอาหน่วยตั้งธรรมดาอยู่ไหมข้อยอยากได้อยู่ได้ข้อยนะ
อืม
แต่หน่วยใหญ่แบบนี้แบบเป็นสิมีแบบเบาะแบบผ้าใส่
อืม
โอเคอยู่
อืม อืม
น้อยแบบนี้แหละคนเฮาน้อยๆหนึ่งนั่ง
อืม
ใหญ่หลายก็อันนั้น
เราเวลาแบบหมู่คู่มาหาเนาะเป็นเวียกเป็นงาน
อืม
มีอยู่มันก็ไปชุดหนึ่งเลยผูกในเทิง
ได้นั่งกินข้าวกินน้ำ อืมไกลบ่จากนี่
ก็ไม่ได้ไกลเลย
ในริมทางนี่บ่
ไกลๆหนึ่งเขาอยากขึ้นนี่เขาอยากขึ้น
ใน เออคือสิหลายเนาะในห้างเพิ่นเนาะ
ลายได้คือในเฮือนเราเนี่ย
เออบ่ได้เข้าไปเบิ่งเนาะเฮ้ย
เข้าไปเบิ่งบ่
อืม
บุราเจอ
อืม
แบบว่า ลูลากับป้าก็งามแต่แพงนั่นน่ะตัวลูลา
แม่นบ่
ดูลา
จักฮอดดูหลาย
โอ้ ดูลานี่แพง
เลย
ถ้าบ่ดูบ่ลานี่บ่แพงปานใดเนาะ
เนี่ย
อืมเอื้อยมักบ่ดูบ่ลาแน่เอื้อย
ไปเบิ่งเอาเขาใส่
เอาแบบ
อืม
ซีนะ
คนนั่งได้ก็พอแล้ว
อืมมักธรรมชาติแหน่บ่ได้นั่ง
อืม จุดได้นอกเราขาย
เท่าเท่าใด
ลืม
ว่าว่าสาม
น้อ
สามสี่ล้าน
ถามเดี๋ยวนะ
อะเราให้ถามบนชี้ไปทางนั้น
อืม
เออถามคนนั่นแหละเป็นผู้เวท
เออ
ถามคำไก่
เออ
อืม
มีมันมีหลายยี่ห้อเนาะ
นี่
อ่า
อืม
ยี่ห้ออันสำรองกับยี่ห้อแท้
นี่
เออ
ขีดซีเลยก็มี
ฮะ
ทาสีพ่นสีก็มี
อืม
เอา
ก็ตัวบ่คนจีก็บ่แพงปานใดเนาะ
แม่น
อืม
เอาไปทาเอาเองเนาะ
ทาเอง
อืม
มาทาเองก็ได้บ่เฮ้ยพูดถึง
อืม
หากทาก็คือว่าแหละหมายความบ่มีบางคนก็บ่อยากงามเลยเฮ้ย
อืม
พ่นเอาบ่จ๊ะ
พ่นอะไรนี่
อืม
อืม
คันว่าเราทาแบบนั้นมันก็ได้อยู่แต่ว่าเวลาน้ำมันย้อยมันหยังมันบ่อยากละเอียดเด้
อืม
ต้องใช้แบบพ่นเอาแบบคือสเปรย์นะคักมันสีมันละเอียด
อืม พ่นเอาเนาะมีบางอันบางลมเนาะ
อืมหาจากของมันบังลมโอ้
คักนะน้องดำเนาะ
มะกล้วยเจ้าบ่มีมะกล้วยสุกบ่น้องดำกล้วยหยังอะน่ะ
โอ้ย เอ้ยไปกินเบิดเลย
เอากินมานะ
กล้วยจะบ่น่ะ
อืม
เอ้า เท่านั้นในต้นมันน่ะ
อ่ะ
เท่านั้นบ่
เออ
ต้นบ่หลายเนาะ
เอาไปปลูกอยู่หน้าเลย
เออ
อืม
ใช้นา
โคตรไกลเติบ
มีนาบ่เจ้าอะ
อันนี้โย
โอ้ ทงหนึ่งบ่
ตะกี้หันลาเลยเออตะกี้หันลา
ได้เฮ็ดอยู่บ่นาน่ะค่ะ
บ่ได้มีผู้พาเห็ด
โอ
อื้ มยากเนาะ
ทางทางเอื้อยเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดติ
อย่าง
เออ
อืม
บ่มีรถโถรถไถบ่
แม่น
อืม มันเลยบ่บ่ได้พากันเฮ็ด
ได้ให้เขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่
เนอะ
โอ
ได้จักสอบสามากิน
้
โอ้ยจะได้เป็นดิ
บ่ได้หยัง
แล้วเขาเจ้าบ่ได้ให้ค่านาบ่ซะ
บ่
อืม
สมมุติเฮ็ดได้จักสอบ
ก็พูด
บ่ฮู้อีก
อืม
อืม
น้องดำก็บ่เคยเฮ็ดนั่นนี่เนาะ
เคยเฮ็ดอยู่แต่บ่มีไผเฮ็ด
อืม
เออแต่กี้น่ะเคยเฮ็ดอยู่แต่พ่อแต่แม่ยังแม่นบ่
เนอะ
อืม
อืม
คันคันมีคนพาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดอยู่บ่
แม่น
โอ้ บ่ย้านเมื่อยบ่
อืม
เออ
พ่อน่ะเสียแล้วเนาะจะเว้าเนาะ
เดิน
อ่าแม่ยังอยู่เนาะ
ยังจะไปใช้
จักไปไส
จักเสียบ่เสียบ่ฮู้
แม่น
จักไปไส โอ้ เจ้าจักปีเพิ่นไปนะ
หลายปีแล้ว
เจ้าจักปีใหญ่สักจักปีหั้นนะประมาณ
ก็บ่ฮู้เลยแหละ
จื่อบ่ได้
อืม
น้อยดิซะเนาะ แบบว่าป้าบ่เลี้ยง
โดย
อืม ติดต่อกันอยู่บ่กับป้า
เออ
เอาเอาโทรศัพท์ตัวใดติดต่อ
เอื้อยพุ่นแหละ
โอ้ทางเอื้อยพู้
โทรหา โดย
อ
อืมื
ม
หัวหน้าเพิ่นนี่ก็เป็นคนลาวนี่บ่
ใช่
ในโรงเรียน
เออถามแล้วเบิ่งน่ะสิได้
เอ้าถามเจ้าบ่ได้บ่
บ่ได้หากรู้ราคามัน
บ่เอื้อยถามว่าทางหัวหน้าเพิ่นก็เป็นคนลาวนี่บ่
<laughs> คือคน
เออ
คนเวียดคนจีนแท้เนาะ
อืมฟังเสียง
คือคนเวียดแท้
คนลาวเรานี่แหละ
แม่นบ่
อืม
น้องดำ
ถามแล้วแหละผู้
อะให้ถามอีกเด้
อ้า <laughs> บ่ถามแล้วเนาะ
<laughs> เออ
ลูกน้องเพิ่นจักคนน้องดำ
จักบ่ฮู้
ฮอดบ่สิบคน
โอ้ยยังบ่มาอยู่เบิดเลย เขาก็ฝากปีใหม่เขาแล้วเนาะ
ย้านนะเฮ้ยเฮ็ดนำโรงเจ้าโรงเรือยซี้เนาะย้านมันจักนำหยังโอ้
อืม โอ้ยย้านเออย้านเครื่องไหม้
อืม
เครื่องไหม้เครื่องหยัง ระมัดระวังหั้นแหละยันมือยันหยังเนาะ
ตัดไม้ซอย
อืม
ยันมันดึงมันดูดเข้า ทำมาปิแหละ
อืม
บางเทื่อก็เลือดแตกแตกขาดนะ
ย้านมันนั่นนะข้อยเนาะย้านมันโพงกระเด็น
เลื่อยเลื่อยแตกบ่
เออเลือดขาดบ่ฮู้
โอ้แบบว่าเราอั่นผ่าไม้เนาะ
เคยมีอยู่บ่แบบ แบบอุบัติเหตุ
มันมันก็ มีหลายอยู่ดอก
อืมแบบบาดมือบาดตีนนะ
มีหั้นแหละ
อืม
โอ้ยหนัก
นะ
<laughs> นี่แหละแต่กี้เขาเนาะเขายังบ่มาเฮ็ดบาทเขาพี่
อืม
เจ้าบ่
ลงพี่บอกเขาอะไร
อืม
บาทลงเขาพี่เขาไปหยิบสาวเข็มสาวสองเข็ม
อ๋อจ้ะ
ต่อเอ็นเขาอะ น้องเขาไปเยี่ยมเขาแหละเขาว่าต่อเอ็นเขา
อืม
อืมเป็นตาย้าน
ต่อเอ็นเนี่ยชั้นหนึ่ง
อืม
อีกชั้นที่สองมันนี่โอ้ย
อืม บ่ย้านเนาะ
หลาน อืม ทีแรกมันบาดลง มันบาดลงมาพี่เลย
อืม
จนเบิดนะงามมือเนาะ
ดิ โอ้โห กระทกสั้นเขาเลือดมันบ่ได้มีได้
อืม
ตอนแรกอะมีเขาอะ
อื
มันออกบ่ได้
ม
เออบ่ตอนแรกอะมีอยู่ ตอนไปปาดน่ะบ่มีเขาอะ
อืม
มันถือขี้เลือด
อืม นึ่งข้าวมื้อละเทื่อนี่น้องดำ
เนี่ยเธอเดียว
เทื่อเดียวตอนเช้าแล้วเลย
อืม
ลุกจักโมงลุกจักโมง
ก็ลุกมาเช้าแน่ อืม
ห้าโมงหก
เดิน
อืมตื่นแต่เช้าอยู่ซะ
สบายเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
อืม
มันก็มีประเทศแน่ก็บางทีก็นิ้วขาด อืม
ใช้บ่หนึ่งข้าวแล้วค่อยหาเดี๋ยวก็บ่เห็นใช้เลย
นี่
ก็ทราบบ้างกันเลย
เจนั่นเนาะ
เออพุ่นบ่
อืม
โอ้ เนาะ จุไม้แล้วว่ะ
แม่น
โอ้เจ้าของเฮ็ดทานบ่จุทาน
อืม
จุไม้เอา
ช่วย
อืม หดมอดอยู่บ่เวลาไปนี่ไปหั่น
หมอดอยู่ได้
โอ้ใครอยู่ซะ
เบิ่งได้เนาะ
มันก็มันก็หมอดเองมัน
อ่า ระมัดระวังได้น้องดำเอ้ย
อืมเดี๋ยว
เกินไม้ซ้ำ
มีแต่เศษไม้เศษนั่นซำเนาะ
อืมใกล้ครับใกล้ไม้ใกล้ตอก
บึ้นขึ้นเลย
อืม
หัวก็มีแต่ไม้
อืม อืม
เด่นนะเนาะ
อืม
อ่าถ้ามันดุว่านี่ถือว่าบิดเด่นเนาะ
อืม
บกกะแบกคือพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็บ่งามปานใดดินนั่นน้องดำเอ้ย
กับมึงนอน
เออบ่สม่ำเสมอ
เฮ็ดกันได้เนาะดินกันเนาะ
อืมทางนั้นก็เป็นทางได้ทางนั้นเนาะน้องดำ
อืม
คำชมคำบานบ่น้องดำนะ
เอ้ยขอบจบ
คำชม
เออ
อืมมันบ่คำหวานเนาะ
อืม
เอออยาก
อ้าวบาดหาวนอน
หานอนเลย
แสดงว่ามาคัดจังหวะจักซะ
น่ะบ่
โอ้ย กับคัดจะมาตรงไหน
แกงอยู่เนาะมีหลายบ่
เด้มีอยู่ในดีบีเกตให้เอาบ่
เอา
โอ้เสียเด้มีแต่ใบมันบ่มี
เด้บ่นี่
มีอยู่บ่
หันยอด
มีในบักลายนี่
เว้าไปทุกทีเจ้านี่
ยอดผักขี้เหล็กใด
อ่ะก็น่าเพิ่งเล็กแล้วนะฮะในบักลายนี่
โอ้ ยเว้าไป
มาสิพาไปเบิ่ง
เฮ้ยเบิ่งดู
โง่บักลายนี่
โลสิไปต่อแล้วบาด
นี่นะอ่ะอ่ะอันนี้เอออ่ะ
เออ
เลายเอาทุกอย่างได้
กินนมนอนเด้อนี่เด้อ
เลย
ใช้เงินบ่บ่น้องดำ
อ่ะ กินนมกินขนมนอน อ่ะโอเคเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสนองก็สิได้โยะคลิปเดี๋ยวว่าจบคลิปก่อนเนาะพี่พี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งทางน้องดำเก็บใบขี้เหล็กต่อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ฝากพี่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ปาลงเบิดสุขุทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางสนองนี่เด้อพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี